นี่ค่ะ ยังไม่มีบัตรฟรีนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เช็คไม่บ่อยโอ้
ได้บอส
เจ้ายี่เขาหรอบ่
ที่แล้วครับ
อันนี้ใหม่นะคะกล่องใหม่ประจำการ
ฮะ เดี๋ยวเช็คแล้วเช็ค
ฟ้าได้กิน
ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมาบอก
วันนี้แม่ปอนะคะวันนี้แม่ปอก็มาแต่งหน้าให้บอสด้วยนะคะ มีปอจอยลงเลยนี่ บอ เจ้าความเถายังคือเก่าเหรอแม่
นั่นไปแล้วเหรอครับมัน มาช่วงแรกๆก่อนพอตอนพอมันต้องพี่โต๊ะไทย
โอ้ยแม่คอยหักเจ้าเดี๋ยวคอยคิดหอดเจ้าเดี๋ยวคอยหยอกเจ้านั่นนะ
ซุ่มใส่หัว
โอ้ยบอแม่คอยซุ่มไก่ได้นี่เนี่ยมาเห็นมันเลยได้นี่ บัตรกลุ่มปิดหนึ่งร้อยบาทนะคะ บอสจะมาแล้ววันนี้ เสื้อแดงแรงฤทธิ์มาก บอสต้องสแกนให้กินพี่น้องก็ไม่พอ เดี๋ยวบอสจะ check sound นะคะอีกสักครู่ สวัสดีสี่ร้อยเจ็ดสิบท่านนะจ๊ะ แล้วก็วันนี้ก็มีแซนด์วิช เป็นแซนด์วิชเบิร์ดบอุ้มนี่ อันนี้น่าจะเป็นแซนด์วิชนะขอดูแม่ปอ เอฟ ซี ว่าขอดูแม่ปอ งานเริ่มสามทุ่มนะคะสามทุ่มถึงตีสองนะคะเมื่อนี้ก็รับอีกสองงานพี่น้อง วันนี้รับอีกสองงานนะคะ
ถามผู้รับในด้วยจ้าผู้รับงาน
โอ้ บอกขนุนโทษถามบอกจอนนวลนุรับได้นั่นวันที่สิบห้านั่นนุจะรับแล้วนะนัวอุ้ยนัวจะมันมันตีสงกรานต์นุอย่างรมันตีก็เลยถามบอดก่อนไง แม่ปอมาแล้วเมียนจ่าเพื่อนนั่น มาแต่งหนายบอดน้ำพี่น้อง พระเอกนะคะ นี่ไงคะพระเอกเพิ่นคุยโทรศัพท์อยู่พี่น้อง เพิ่นคุยธุระอยู่ แชร์แล้ว แม่เจ๊บอกว่าสงสารแม่ปอมากวันนี้มาลาสัตว์ไม่บอกว่าเรื่องอะไรนู่นสิก็ยังมูอย่างอยู่พี่พี่น้องอะไร ยังไม่ปอเจ้าอมยิ้มคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ช่วยกันขอบคุณนะคะ แม่ปอยังคือเก่าบ่เท่าเลยพนะ มูจอยจะไปหากี่ตัวเราพี่น้องแต่ว่าเราจอยลงอีหลีแล้วจอยลงเก่าอยู่
เอามาจะเอาบ้าง เอาไปแจกเลยเด้อ
แจกขนมนะคะ วันนี้บอสจ้อกำลังจะกินข้าวนะคะ ก็มีเจลมีหมูปิ้งมีแหนมมีอาหารอีสานนะคะข้าวเหนียวนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูบอส check sound นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกลุ่มปิดวันนี้รอบสองห้าเจ็ดนะจ๊ะ รอบสองห้าเจ็ดนะจ๊ะไม่อยู่กันแล้วยังแจกขนมจากพี่เนมพี่เบียร์นะคะ คุเตอร์มาอยู่นะคะคุเตอร์มาอยู่จ้า วันนี้ตั๋วฟรีไม่มีนะคะ มันบอกเขาบ่จ้าบัด เอ้า แต่ไฟไฟหลอดนั้นคือเขาอยู่ เข้าเข้าจ้ะ <laughs> ช่วยกันแต่งหน้าจ้าคุเตอร์มือหนึ่งคุเตอร์นี่ต้องแต่งหลายคนพี่น้องใช่ไหมคุเตอร์ สี่คนเป็นบอ สี่คนเนาะ ตีน้องเพลงมายุยบอลแล้วก็พระเอกนะคะ แม่ปอมาด้วยดีใจจัง แม่ปอแล้วก็มาพี่น้อง สมือแล้วก็ใส่แว่นตาเลยเด้สมือนี้ แม่ให้การให้หยอกเนี่ยคิดฮอดเนาะ ข่อยก็เจ้าพ่อไปจัดได้ข่อยข่อยยังใส่แล้วแว่นน่ะ ครับครับครับกลางคืนก็บ่ได้แล้วรถข่อยต้องใส่แว่นครับ ชัดแจ๋วเป็นมองเข้าใจแล้ว สวัสดีสวัสดีหนึ่งพันสี่ร้อยท่านนะคะกดไม่ได้จริงๆพี่นุช รีบซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะคืนนี้นะคะ ที่โคราชนะคะวันนี้นะคะกลุ่มปิดของเรารอบสองห้าเจ็ดนะคะรีบซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเด้อ กลุ่มปิดนะคะไลฟ์กล้องใหญ่นะคะน้องเพลงก็กำลังแต่เอามือนี่สิมาสายหวานบอกคุณเตอร์ตาหวานหวานแล้ว เทียมไฟหรือเปล่าแม่เขาได้ยินเก่าอยู่บ่นี่ บอสจอกำลังกินข้าวเดี๋ยวให้บอสกินข้าวก่อนนะคะเพราะจังไรเดี๋ยวพูดสีเซ็กซ่านะคะ โอ้ยพระเอกกระเบิงอยู่นี่พี่น้องนี่ นี่แม่เอิญไปทั่วที่ทั่วแดนเด้อ นั่น
มายุเกินมากี่ ดูสิเอาไหม
อะไรแม่มันคืออะไรขนมปังหรือแซนด์วิช เอามาเดี๋ยวทดลองให้ อะไรแม่เพิ่มว่าให้อะไรเสีย แม่อย่าไปแห้งบอลเนี่ย เดี๋ยวทดลองให้ไงแม่
ขอบคุณพี่เนมพี่เดียนะคะขอบคุณพี่เนมพี่เดีย
ซื้อบัตรกลุ่มปิดคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ
นักดนตรีมาขนมนะคะ
นี่แม่ย่างกับเบิร์ดพอดีเนี่ยโอ้ยเหลืออีกล่างหนึ่งผุ่น
ไข่ย่างของที่โพสต์ไว้แบบมันเป็นมาแปดสิบบาท
แบบไร ไอ้โอมาเอาแม่ เดี๋ยวเราจะพาเดินอ้อมก่อนนะคะ เต็มวงเต็มโชว์นะคะวันนี้พระเอกเข้ามานะคะ ตอนนี้ก็กำลังแต่งหน้าเบยตะวัน
กูบอกใจบอกแม่ไปหาโซกูไส้บอกใจเขากูไส้
วินเนอร์ สวัสดีวินเนอร์ เออเพิ่นมาจากบ้านเลยบ่นี่ อ๋อมาจากขอนแก่น แน่นอนนี่ดี โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใครทำอะไรอ่ะ สวัสดีพี่เบนซ์นะเมื่อคืนไล่เด้อคืนไล่ก็พี่แน่น พี่เบนซ์น่ะทำไมยิ้มยิ้มตลอดเลยเนาะพี่เบนซ์น่ะ ทีมงานนะคะกำลังแต่งหน้านะคะ วันนี้เราเริ่มสามทุ่มนะคะสามทุ่มนะคะกลุ่มปิดเราดูได้หนึ่งวันนะคะวันนี้นะรอบสองห้าเจ็ดหนึ่งร้อยบาทนะคะ ไลค์ก็ใหญ่นะคะ ตั้งเรื่องไปแล้วมานี่กระเป๋า โอ้ยไอ้เค นี่ขนม พี่เบนไม่ได้มานะคะ ก็ติดงานติดธุระเพิ่นเหรอพี่น้อง เบ้ยมองไว้รองเท้าแม่ ไม่ได้ไม่ได้แล้วเอารถมาพี่น้ เอาผู้ใดแม่ที่นั่นนั่นที่ที่เจ้าเพิ่นว่าเลยน้ำจากที่เราแต่งงานนั่นน่ะ
ทีนี้แล้วขายแต่บอกคุณนี่
แล้วก็แต่งหน้าจัดเต็มแล้วแท้
โอ้ยนั่งใส่หอดปูบอกไงก็ฉันซื้อเสือฉันเลย
เลิศ
อ่าสมัย อยู่น้ำกันตั้งแต่อยู่น้องไม้รุ่นชุดแม่
โอ้
แม่แล้วก็
แล้วมาขายตำหุ่งบอก
เกษียณอายุออกมาขายขายส้มตำทำงานขายยำขายส้มตำ
พี่เบนไม่ได้มานะคะ
ไอ้ตัวกับเบียนอยู่มือนี่มีซาเลน ขันคนเบื้องไล่ฉันกับเบียนขึ้นดอกคู่กันขันคนเบื้องไล่ฉันกับเบียนมาสี่ร้อย พอฉันที่เป็นสิ่งแล้ว
โอ้ ไม่ดีแล้วก็เราแต่งหน้าพี่น้อง ฝั่งนี้มันกำลังเสียบคนแฟนกับแฟน แฟนกับแฟนมันกำลังเสียบคนพี่น้อง บัตรหน้างานก็หนึ่งร้อยบาทนะคะเขาเงินเขาวัดพี่น้องแล้วก็บัตรกลุ่มปิดก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนู้นเพิ่งย่างออกจากบอลวันนี้พี่น้องเพิ่งกินเขาสักวันเด้อ อย่าเพิ่งมาเซ็กซ่าให้เบิ่งดอกพี่น้องตอนนี้บอสกำลังกินข้าวอยู่นะคะเดี๋ยวเพิ่งกินข้าวสักก่อน นะจ๊ะ วันที่ยี่สิบอ่างทองนะคะ ยี่สิบอยู่อ่างทองพี่น้อง เพิ่นจ้างขามปีไปเลย น้องไมค์ก็กำลังอันเขียนคิ้วแต่งหน้าโดยช่างนิวนะคะ อันอย่างว่าสบายหรอบ่ เป็นใคร น้องไม้ก็ว่าสบายแล้วนึง พ่อสี่พ่อหรอบ่ เบอร์น้องนาด แบบแมน แบบแมนมาก ผัก ทีมงานเสียบขนนะคะ แบ่งเสร็จเสียบได้นี่ อันนี้สีส้ม โดยน้องอุ้มนะคะเพิ่นไปอยู่ขอนแก่นสองมือบอกหันเอ้ย เอ้ยถือใจเนาะพี่นั่ง บอกว่าไม่อยากกลัวอยากอมมันคือสภาพว่าเนี่ย แม่ปอมาชั่วคราวนะคะ มามาจากพี่น้อง มาถ่ายรูปกับบอสได้นะคะ อำอำเภอวิเศษชัยชาญบอกพี่น้องอ่างทองขั้นขั้นนุสีจะบ่ผิดเด้อ เดี๋ยวบอสโจ้เดี๋ยวบอสโจ้จะไปอ่า check sound นะคะ พอเสียบุ๋มมาบ่ทันหอดพี่น้อง สวัสดีพี่หมี โอ้ยมาคุยโทรศัพท์เพื่อกัน เอาเมื่อบูมมาบ่รั่วมันล่ะ มา แต่ยังไม่ถึง มาอยู่พี่น้องบูมบูมก็พอสี่มาอยู่ ใครซื้อบัตรซื้อตั๋วที่ลิงก์ด้านล่างนะคะฟ้าบนที่เซ็กซ่าแล้วพี่ดังแห้งเดี๋ยวบนนี้ พี่เบนติดธุระนะคะ ท่านว่าพี่เบนเพิ่งมาอยู่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูบนเวทีนะคะ อ่าอ่าอ่า ที่โกน้ำเขา เดี๋ยวลูกซี่บอกให้ บัตรหน้างานหนึ่งร้อยบาทนะคะกลุ่มปิดก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ
ขอบคุณครับ
วินเนอร์ check sound นะคะ
เจอกันเด้อเจอกันเด้อนะ
ตัวรอบสองห้าเจ็ดหนึ่งร้อยบาทนะคะ ดูได้หนึ่งวันนะคะ หน้าเวทีนะคะตอนนี้นะคะบัตรหน้างานหนึ่งร้อยบาทนะคะ สวัสดีคุณปาวินนี่นะคะแจกบัตรฟรีเจ้าไวนะจ๊ะ
One two three สุดยอดเลย อย่าโกรธกันเลย ยกโทษให้ฉันถ้าทำผิดไปอย่าโทษฉันเลย ฉันเพียงต้องการให้เธอเข้าใจช่วยบอกได้ไหมต้องการสิ่งใด ช่วยบอกได้ไหมฉันได้ทุกอย่างช่วยบอกได้ไหม ช่วยบอกได้ไหม แต่อย่ามาชี้ใจให้มันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ อยากให้เป็นฉันฉันจะดีกว่าไหมฉันว่าเขาทำแต่ถ้าที่จะฉันก็ต้องไป มากไปมันจะเป็นบ้าเล็กๆจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเป็นเป็นฉันฉันจะดีกว่าไหมฉันว่าเขาทำแต่ถ้าที่จะฉันก็ต้องไป ก็บอกมาเลย เป็นเพียงคำถามบนความเข้าใจอย่าโทษฉันเลย ฉันเพียงต้องการให้เธอเข้าใจช่วยบอกได้ไหมต้องการสิ่งใดช่วยบอกได้ไหมฉันให้ทุกอย่างช่วยบอกได้ไหม ช่วยบอกได้ไหม แต่อย่ามาชี้ใจให้มันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเป็นฉันฉันจะดีกว่าไหมฉันว่าเขาทำแต่ถ้าที่จะฉันก็ต้องไป แต่อย่ามาชี้ใจให้มันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเป็นฉันฉันจะดีกว่าไหมฉันว่าเขาทำแต่ถ้าที่จะฉันก็ต้องไป แต่อย่ามาชี้ใจให้มันมากไปฉันว่าเขาทำแต่ถ้าที่จะ หากเป็นฉันฉันจะดีกว่าถ้าหอมฉันว่าเขาท แต่ถ้าจริงจังฉันก็ต้องไป แต่อย่ามาทิ้งใจให้มันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเป็นฉันฉันจะดีกว่าไหมฉันว่าเขาทำแต่ถ้าจริงจังฉันก็ต้องไป แต่อย่ามาทิ้งใจให้มันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเป็นฉันฉันจะดีกว่าไหมฉันว่าเขาทำแต่ถ้าจริงจังฉันก็ต้องไปแต่อย่ามาทิ้งใจให้มันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเป็นฉันฉันจะดีกว่าไหมฉันก็ขอถ้าแต่ถ้าจริงจังฉันก็ต้องไป
ตอนนี้เป็นช่วง check sound นะคะ พี่เหนือกำลัง check sound พี่น้อง
เช็คเช็คเช็ค
บอลมาแล้วนะคะ เข้ากลุ่มปิดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะเพจซื้อตั๋วนาริตาไลฟ์ทั่วที่นี่ที่อ่าเพจนี้เลยนะคะ ที่ไลฟ์สดอยู่นะตอนนี้ทักได้เลยนะคะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นบัตรกลุ่มปิดรอบสองห้าเจ็ดดูได้หนึ่งวันไลฟ์กล้องใหญ่นะคะ วันนี้เต็มวงเต็มโชว์เหมือนเดิมนะคะบอสก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็มา check sound นะคะ เดี๋ยวใครอ่าเข้ากลุ่มปิดแล้วอ่าดูไม่ได้นะคะ เดี๋ยวแก้ปัญหาให้นะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ
อ๋ออีกรอบนึงโอเค
เอามองลงมองลงเอา อ่าแล้วบอเฟสมันบ่คือเก่าพี่น้องบางเทื่อมันก็เด้งบางเทื่อมันก็บ่ได้เด้ง แล้วอ่าข้อความอัตโนมัตินะคะ ปกติเราก็ตั้งอยู่แล้วข้อความอัตโนมัติ